สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลานอุ๋งอิ๋งครับ เอาพามาเบิ่งบรรยากาศสดๆหลังเลิกครับเนี่ยยังอยู่ เสี่ยอาร์ม เสี่ยเอ็มครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ สดๆครับ
สวัสดีครับเป็นบักแฟนหมอลำนะครับนี่ฮะกับเป็นบรรยากาศสุดท้ายนะครับหลังเตยร้านนะครับนี่ครับผมทีมงาน
ครับ เบิ่งครับ
เจ โอ วัน เจ โอ ทู ของเรายังอยู่นะครับผมก็จะเป็นหลายๆช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละครับพี่สอนนุ่มทะเบียนก็ยังอยู่และหลายๆช่องนะครับอันนี้ช่องพี่ยังครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮ่องกง มิวสิก เจ โอ ทู Official ครับ
สวัสดีครับช่องเชฟหนุ่มบันเทิงร้อยแปด เจ โอ ทู Official ครับ ครับช่อง
ช่องเบาตุ้ง เจ โอ วัน Official ครับ
นี่ครับนี่ครับอีกช่องใหญ่ของเขานะครับผมอีกผู้หนึงนะครับผม
ครับ บ่ใหญ่ซ้ำเจ้านะเจ้าผู้ใหญ่ สวัสดีครับสอหนุ่มทะเบียนเจวันครับขอบคุณทีมงานครับ
นี่ละพี่น้อง นี่ละครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ยังอยู่กันนะครับตอนนี้หลังบรรยากาศเต้ยล้ากะ กำลังปรึกษาหารือกันว่าสิ จังใดนะครับผมกะสิได้เดินทางกลับแล้วครับหลังจากนี้
อันนะครับบรรยากาศ หลังจากเตยล่าแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศแสงแรกนะครับ ของวันที่หนึ่ง วันนี้ครับนี่ผู้ทำ ผู้ทำเซอร์ไพรส์นะครับรถแห่คันที่สามนี่ครับ
ดูแล เจ โอ วัน เอานอนไปนี่
ฮะ
นอนไปนี่
นอนแล้วหัวตะตื่น
โว้ย ประธานดูแล เจ โอ ทู ด้วย
อ่า
ครับ ครับสองเสียครับแต่ยัง
เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มครับ
ดูแล ดูแลประธานน้ำครับ ดูแลประธาน
เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มครับ
สวัสดีครับ
ครับ
หลายผู้หลายคนก็ยังอยู่ สุดยอดเลยครับผม
เอาบรรยากาศบรรยากาศนะครับช่วงสอง
โมเมนต์อยู่ได้เสียอามนะครับ รถแห่เสียอามก็ยังอยู่ครับผม
อ่ะ พี่น้องว่า
อันนี้สิจอด
เช้านี้มื้อนี้
สิจอดเรียนอีก อีกมือหนึ่งมันนั่นว่าเสีย
ต่อ ต่อครับเล่นขามือไปเลย
น้องเอ้ย
พี่น้องว่ามื้อนี้ถ้ามีโชคครับผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
เออ
อ่าเมื่อคืนนี้ลาขึ้น
เออเออ
เสี่ยอามครับ
หลายคน
พี่น้องว่าหลายคนว่าถามว่าเลขเมื่อคืนนี่ตัวใดสิพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้นะครับ
หลายคนก็ถามครับว่านี่แหละครับ ว่าเลขรถแห่ของเสียอามทะเบียนอย่างไทยรถแห่นะครับผม
น่ะ มาเบิ่งกันครับ
แม่นมื้อดิมื้อนี้เด้อเนาะ
นี่แหละครับ บายบายแรงๆนี่แหละลองมึงเอา
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โศกไผตามันนะพี่น้อง
ตอนมาเบิ่งเวียนกับ ทะเบียนไหนทะเบียนไหนเลข หมูตัวพอดีเลย
ครับ บรรยากาศนี่ครับนี่อีหลาเขาขึ้นขั้นนี้แหละครับเมื่อคืนนี้ นะครับ สุดยอดครับ บรรยากาศ
เขาโดนมั้นี่
ไปไปครับไป เอาคลิปนี้ครับ นี่ครับมื้อนี้นะครับ นำมาฝากพี่ตอนน้อง สาวมื้อนี้ครับหาผู้มีโชคอีหลาขึ้นขั้นนี้นะครับเมื่อคืนนี่ นะครับ ชาวจ๋าพาเบื้องบรรยากาศนะครับ นะครับ ครับอ่าแสงแรกนะครับ แสงแรกวันนี้ครับหลังจากเตยล่าเนาะ นี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับ พี่จะกลับเลยป่ะ พี่เอื้อง พี่เอื้อง จะกลับป่ะ ให้เข้าอยู่ป่ะ อ่ะพี่น้องพามาเบิ่งข้างหลัง เขาให้เข้าไหม ครับสวัสดีครับ
ไปว่าไม่จบเมื่อบานแล้ว
เพื่อนเพื่อน ยังไม่ทำ นอน นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศหลังจากเตยล่า สวัสดีครับแม่ดมครับ บรรยากาศครับ เบื้องหน้าเวทีนะครับเมื่อคืน นะ ทุกคนหลายครับเมื่อคืนนี่ คนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนะครับพี่น้องเห็นท่าบรรยากาศจะบ่ได้เอาลงโฟกัสลงพื้นนะครับเด้อสายๆตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บขยะนะครับธรรมดาเนาะการแสดงแต่ก็เลยไม่บ่บ่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เดี๋ยวคนก็สิค่อยสิเก็บพึ่งทำการแสดงนะอันนี้เอามาเก็บภาพบรรยากาศเวที กับ มาให้เบิ่งบรรยากาศรถ แห่คันที่อีหลาขึ้นเมื่อคืนเนาะพี่น้องถามมาหลายคนหลายท่านว่า เลขตัวใดเนาะนั่นมาถ่ายทะเบียนให้เบิ่งแน่ นะครับ นี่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 คือบรรยากาศนะครับ อ่ะนะครับเอาเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง เบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่แหละครับเบื้องหลังนี่หลังจากแล้วงาน รีวิว นะครับเบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งว่า หลังจากแล้วงานเราเป็นยังไงแน่ครับ อ่ะ เลยนำบรรยากาศช่วงเช้านี้มาฝากพี่น้อง ซ้ำนี้ไว้ซะก่อนนะครับในคลิปนี้ นะครับจะได้ฝากนะครับทั้ง ทีมงานเฮาทั้ง เอฟ ซี นะครับติดตาม นะครับทั้งช่องสอน